สวัสดีครับพี่น้องคริสเตียนคนไทยทุกท่านนะครับ กลับมาแล้วสำหรับข้อคิดเปลี่ยนชีวิตนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอข้อคิดเปลี่ยนชีวิตว่าขอบคุณพระเจ้าเสมอ พูดง่ายแต่ทำยากนะครับ เราไป เรียนรู้ข้อพระคัมภีร์ต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์สำหรับเรานะครับในเรื่องนี้ เราจะเริ่มต้นจากฟิลิปปีนะครับบทที่ 2 ข้อ 14 นะครับบอกว่า จงทำสารพัดโดยปราศจากการบ่นและการ ทุ่มเถียงกันนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าพระเจ้าไม่อยากให้เราเป็นคนที่ขี้บ่นนะครับ มันจะเป็นอย่างไรถ้าหากว่า เราเป็นคริสเตียนแล้ว แล้วเราก็ไม่ต่างจากที่เรายังไม่ได้เชื่อ ก่อนเชื่อก็เป็นคนที่ขี้บ่น หลังเชื่อก็ขี้บ่นเหมือนเดิม ชีวิตมันต้องเปลี่ยนนะครับ เราต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าพระเจ้าสนใจในวิถีชีวิตของเรานะครับ ความรอดก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่เราอยากจะเติบโตต่อเนื่องเท่าที่เรามีชีวิตอยู่นะครับ แล้วหนึ่งในนั้นคือพระเจ้าไม่อยากให้เราเป็นคนขี้บ่นนะครับ พระเจ้าก็บอกนะครับว่าอยากจะให้เรามีชีวิตนะครับทำทุกอย่างในชีวิตโดยที่เราไม่บ่นนั่นแหละชัดเจนมากนะครับ ข้อนี้ เรามาอ่านต่อนะครับใน1เทสาโลนิกานะครับบทที่ 5 ข้อ 18 นะครับ บอกว่า จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี้แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ การขอบคุณไม่ว่าอะไรก็จะดีกว่าบ่นนะครับ หรือจะพูดอีกแบบหนึ่งว่าถ้าบ่นแล้วมันได้อะไร มันช่วยอะไร มันมีประโยชน์ ในการแก้ไขสถานการณ์ไหม เราก็ต้องมาทบทวนชีวิตตัวเราเองว่า เอ๊ะ เราปล่อยตัวเองกับการบ่นมากเกินไปหรือเปล่า แล้วก็ไม่เพียงแต่ว่าเราบ่นให้ตัวเองฟัง แต่เราเผลอบ่น ให้กับคนอื่นเห็นด้วย แล้วก็ได้ยินด้วย มันก็จะเป็นแบบอย่างชีวิตที่ทำให้คนเห็นว่า เชื่อหรือว่าเป็นคริสเตียนที่เชื่อแล้วก็ไม่เห็นเขาจะมีแบบ อะไรที่ดีทางนั้นแหละชีวิตเขาก็บ่นเหมือนเดิมเลย พระเจ้าอยากจะให้เราเปลี่ยนแปลงนะครับ เพื่อจะเป็นแสงสว่างในโลกนี้ เรามาอ่านต่อนะครับในฟิลิปปี บทที่ 4 นะครับ ข้อ 6-7 นะครับ บอกว่า อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบ ทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ ให้เราเปลี่ยนการบ่นเป็นการทูลขอพระเจ้านะครับ พร้อมกับการขอบคุณ คือพระเจ้าให้ทางออกนะครับ พระเจ้ารู้ว่าชีวิตเนี้ยเราก็ต้องเผชิญกับสิ่งที่ลำบากที่ยากที่ผิดหวังที่ผิดพลาดไปอะไรมากมายนะครับ แต่เรามีทางเลือก เราจะเป็นคนที่ขี้บ่นไหม เราจะบ่นอย่างเดียวไหม ซึ่งมันไม่ได้แก้ไขอะไร มันไม่ได้ช่วยอะไร หรือพระเจ้าอยากให้เราเปลี่ยนการบ่นนั้นเป็นการทูลขอ ก็คือพระเจ้าอยากจะให้เรา เลือกนะครับ เลือกที่จะ เปลี่ยนการบ่น เรามาเชื่อพระเจ้าดีกว่า เรามาไว้ใจพระเจ้าเรื่องเนี้ย โอเค สิ่งที่ผ่านไปแล้วเกิดขึ้นไปแล้ว เราก็เปลี่ยนไม่ได้ ก็ทำใจยอมรับ แล้วก็ทำอะไรกับความรู้สึกเนี้ย ก็เอาความรู้สึกเนี้ยไปฝากกับพระเจ้า ไปทูลขอกับพระเจ้า พระเจ้าเรากำลังเผชิญสิ่งนี้ ขอพระเจ้าช่วย แล้วก็พร้อมกับการขอบคุณ สังเกตเนาะ เราไม่ได้เพียงแต่ว่าทูลขอพระเจ้าแล้ว แล้วก็ลุ้น แต่เราขอบคุณ เราขอบคุณ เพราะรู้ว่าพระเจ้ารู้ดีกว่าเรา พระเจ้ามีทางออกแน่นอนสำหรับทุกสถานการณ์ เราสามารถเชื่อพระเจ้าได้นะครับต่อมาในแมทธิวนะครับ บทที่ 5 ข้อ 45 นะครับ บอกว่า พระองค์ทรงให้ดวงอาทิตย์ของพระองค์ขึ้นส่องสว่าง แก่คนดีและคนชั่วเสมอกัน และให้ฝนตกแก่คนชอบธรรมและคนอธรรม รู้ไหมเวลา เราปล่อยการบ่นเรื่องสิ่งต่างๆ ไปแบบ ตลอดเวลาก็คือถ้าเราปล่อยตัวเองบ่นทุกเรื่องนี่นู่นนั่น มันจะทำให้เราลืมในเรื่องสิ่งดีๆ ซึ่งพระเจ้าให้เรามีอยู่แล้ว ก็คือสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันมีคุณค่ามาก แค่เรามี ชีวิตอยู่ก็ เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วจะมีกี่ล้านคนในวันนี้ที่ไม่มีชีวิตแล้ว เพราะโรคร้ายหรือเพราะอุบัติเหตุหรือเพราะสงครามอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม คือพระเจ้าอยากจะให้เรา เปลี่ยนนิสัยการบ่นเป็นการขอบคุณ แล้วก็เป็นการทูลขอพระเจ้า ก็คือเราสามารถฝากทุกเรื่องเป็นคำ อธิษฐาน แล้วอธิษฐานเสร็จแล้วไว้ใจพระเจ้าด้วย แล้วมากกว่านั้นพระเจ้าไม่อยากให้เราแบบหมกมุ่นกับสิ่งที่เราเห็นว่าโอ้ลำบากหรือยากนี่นู่นนั่น ที่จริงอ่ะพระเจ้าอยากให้เราเป็นคนที่ ขอบพระคุณตลอดเวลา แล้วสิ่งหนึ่งที่จะช่วยในนั้นคือการที่เราไม่ลืมสิ่งที่ดี มากมายที่พระเจ้าให้เรามีแล้ว เช่น พระเจ้าก็ส่งดวงอาทิตย์ทุกวัน พระเจ้าก็ให้ฝนตก พระเจ้าให้เรามี ลมหายใจนะครับ พระเจ้าให้เรามีชีวิต เรามีร่างกายครบ 32 ไหม เรามีอะไรมากมาย เรามีน้ำให้ดื่ม ข้าวให้กิน ที่อยู่ให้นอน อะไรเนี่ย คือเมื่อเราเห็นถึงสิ่งที่ดีที่พระเจ้าให้มันจะทำให้เราไม่ อะไรดีเราจะไม่เผลอบ่นนะครับในสิ่งที่อาจจะไม่ดีนะครับโอเคต่อมานะครับในสดุดีนะครับ103แล้วก็ข้อ1นะครับบอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ย สรรเสริญพระเยโฮวาเถิดหัวใจทั้งดวงของข้าพเจ้าเอ๋ยสรรเสริญชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์เถิดจิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยสรรเสริญพระเยโฮวาเถิดและอย่าลืมบุญคุณทั้งสิ้นของพระองค์ นี่แหละนะครับผมชอบตรงที่มันบอกว่าและอย่าลืมบุญคุณทั้งสิ้นของพระองค์ก็คล้ายกับข้อที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้เนาะ การขอบคุณนะครับที่จริงอ่ะมันเป็นรูปแบบหนึ่งของการสรรเสริญเราอยากจะสรรเสริญพระเจ้าเราสามารถทำได้ด้วยการขอบคุณทุกครั้งที่เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่ดีในชีวิตเท่ากับว่าเรากำลังสรรเสริญพระเจ้า นะครับลองคิดดูสินะครับสิ่งที่เราสามารถถือว่าเป็นบุญคุณในชีวิตมีแค่ไหนรับรองได้เลยครับว่าจะมีมากมายแล้วมีมากกว่าสิ่งที่อาจจะถือว่าไม่ดีนะครับ ก็อยากจะให้มันเป็นกำลังใจสำหรับเราทุกคนนะครับเรามาสรุปนะครับว่าพระเจ้าไม่อยากให้เราเป็นคนที่บ่นถ้ารู้ตัวนะครับ ว่าเป็นคนที่ขี้บ่นหรือถ้า เพิ่งจะได้มาทบทวนตัวเองว่า เราขี้บ่นหรือเปล่านะครับก็ ลองทบทวนตัวเองนะครับว่าในชีวิตประจำวันเราปล่อยตัวเองบ่น มากเกินไปหรือเปล่านะครับ ก็อยากจะให้มันเป็นสิ่งที่เราทุกคน ยอมรับแล้วก็ทำใจที่จะ เปลี่ยนใจแล้วก็มาฝึกการขอบคุณดีกว่าเนาะแล้วไม่ใช่แค่ขอบคุณในช่วงเวลาที่ ชีวิตมันราบรื่นมันดีมันง่ายแต่พระเจ้าอยากให้เราขอบคุณในทุกกรณีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วแทนที่เราจะบ่นว่าเอาพระเจ้าทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นหรือทำไมเราพลาดสิ่งนี้ไม่น่า สิ่งนั้นไม่น่าอะไรเนี่ยเยอะแยะ ก็อย่าลืมนะครับ บ่นแล้วมันช่วยอะไรเนาะอาจจะเป็นทั้งการบ่นแล้วก็ปล่อยตัวเองเครียดปล่อยตัวเองกังวลอะไรมากมาย สิ่งทั้งบ่นเนี่ยมันตรงข้ามกับความเชื่อถ้าเราเชื่อแล้วเราจะไม่บ่นถ้าเราเชื่อเราไว้ใจพระเจ้าแล้วเราจะไม่เครียดนะครับมันเป็นทางออกเสมอที่พระเจ้าอยากให้เราใช้นะครับ ให้เราเปลี่ยนการบ่นนะครับอย่างที่บอกเนาะเราทำอะไรกับความรู้สึกเมื่อเราเกิดเหตุการณ์ที่ยากลำบาก ก็เราต้องรู้ตัว เรากำลังจะบ่นละโอเคหยุดก่อน เรามาทูลขอพระเจ้าดีกว่าเรามาอธิษฐานกับพระเจ้าดีกว่าพระเจ้าคือทางออกเสมออธิษฐานเสร็จแล้วขอบคุณพระเจ้าด้วย ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจะนำเราและพระเจ้าจะมีทางออกแน่นอนเราจะไว้ใจพระเจ้านะครับแล้วคุณก็จะ สังเกตว่าเอ๊ะความรู้สึกที่อยากบ่นนั้นมันหายไปมันแตกสลายไปนะครับ แล้วทุกเรื่องในชีวิตนะครับก็ อาจจะต้องเจอสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดี แต่บอกได้เลยครับว่าบุญคุณของพระเจ้ามีมากกว่าเสมอ เราไม่อาจลืมในสิ่งที่ดีที่พระเจ้าให้เราอยู่แล้วก็ให้เราฝึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามอยู่นะครับ สุดท้ายนะครับก็การขอบคุณก็คือการสรรเสริญพระเจ้านะครับเราสามารถสรรเสริญพระเจ้าเราสามารถนมัสการพระเจ้าด้วยการขอบคุณก็ หวังว่าข้อคิดเปลี่ยนชีวิตสำหรับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับเป็น ข้อคิดอย่างหนึ่งที่ผมเองก็ตั้งใจที่จะประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็หวังว่าคำพูดนี้ประโยคเล็กๆนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับว่าให้เราขอบคุณพระเจ้าเสมอเนาะ โอเคก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่สะดวกสบายใจก็สามารถอธิษฐานกับผมพร้อมกันได้นะครับเรามาอธิษฐานด้วยกันในเรื่องนี้ พระเจ้าขอบคุณมากสำหรับโอกาสที่เราได้แบ่งปันเรื่องข้อคิดเปลี่ยนชีวิตว่าขอบคุณพระเจ้าเสมอพระเจ้าช่วยเรารวมถึงผมด้วย ในทุกกรณีในชีวิตพระเจ้าชีวิตนี้มันเป็นโลกแห่งความบาปชีวิตมันต้องเผชิญกับความบาปร่างกายเราก็บาปเหมือนกันนะครับพระเจ้าเรารู้ว่าชีวิตนี้มันจะมีความยากลำบากแต่เราต้องการที่จะขอบคุณพระเจ้าเราต้องการที่จะไม่บ่นแต่เราต้องการที่จะ ทูลขอพระเจ้ามากกว่าแล้วไว้ใจพระเจ้าแล้วมีกำลังใจ ในการ เลือกที่จะสรรเสริญพระเจ้าด้วยการขอบคุณก็ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคนไม่ว่าอะไรในชีวิตที่เราจะมีทางออกที่จะขอบคุณพระเจ้าเสมอแล้วก็ไว้ใจพระเจ้าว่าพระเจ้าจะมีทางออกและพระเจ้าจะนำเราใน หนทางที่ดีขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนเอเมนครับขอบคุณมากสำหรับการเข้ามาชม คลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับขอบคุณมากครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ